สวยมากลูกแต่ละนางมีความแบบว่าเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอร์นี่เป็นผีไม่ปล่อยให้ออกจากบ้านนะกัดคอเลยมา
เรื่องเธอกับฉันจะตอบเธอ
หนีเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูกับเต๋านะครับวันนี้นะครับเต๋าก็จะมาทำการ reaction นะครับซิงเกิลที่ทุกคนรอคอยกันมากๆนะครับจาก RedSpin นะครับหลังจากที่น้องๆหลายคนใน inbox มาแตกกระจายมากสำหรับว่าพี่เต๋าอยากให้ reaction เพลงนี้เลยของ RedSpin นะครับกับเพลงชอบคนตรงหน้าอ่าหลังจากที่ปล่อยเป็นแบบ audio หรือว่าเป็นยังไงเป็นแบบว่า เพลง teaser มาก็ทำให้แบบอู้หลายๆคนนี่คือแบบว่า อยากดูแบบสุดใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันแบบเต็มๆเลยกับเพลงชอบคนตรงหน้า The Front Persons เพื่อไม่การเสียเวลายังไงไม่การเสียเวลายังไงไปดูกันเลยจ้า โอ้มีความแบบว่าเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอร์ อ๋อ หมอผีหนึ่งป้าหมอผีรอผี zellfie ของเรารอวะ อ่า อ่า สาวๆเป็นผีอยู่ในบ้านอยากโดนหมอผีปราบ
เอ้ย
อ่า
เอ้ย
เอ้ย่า
ก็ไม่รู้สินะบอกแล้วใช่ไหมไม่จำเป็นอย่าหันมา
อ่า เอออู้สวยมากลูกแต่ละนาง
ช่วยระวังให้นิดอย่าจ้องให้คิดอย่ามายืนให้จ้องตาทำหน้าเซ็งเซ็งซึมซึมเข้าไว้ไม่เอาอย่ายิ้มเลย
อืม เออ
ทำตัวสมสมนะเป็นบางนะห้ามทำสดใสเลยเบื่อนักทำอะไรทำไมไม่ดูหน้า
เออ
เนี่ยสิทำคนอื่นเขาแทบจะเป็นบ้าจะเดินไปไหนได้ยินแต่เสียงตะโกนว่าโอปป้าไฮโซจะตายเอาดูสิครับไม่ไว้ชีวิตอีกแต่ฉันอะเปล่านะไม่อยากให้เธอเข้าใจผิดจะชอบใครสักคนหรอกบอกเลยว่าฉันไม่ยึดติดแต่ที่ต่อคิวกับเขาก็แค่เหงาก็เลยมาใช้สิทธิ์ผิดตรงไหนดูยังไงก็ไม่ผิดไม่ได้ชอบคนตรงหน้าตาแต่แอบชอบ
อย่า อู้ยลูก น่ารักกันมากเลย เพลงน่ารักมาก
ยิ่งเธอเรียกว่าชอบจะมองตรงไหนก็ใช่แค่ยืนให้ใจยังหล่อเลยอยากบอกว่าคนตรงหน้าเธอเขาแอบชอบเธอตรงหัวใจ
คิดท่าให้ เออเออ <laughs> คิดท่าให้หนึ่ง
อยากไปที่กว้างๆอยากลงไปนั่งใกล้ๆแต่ความรักลงไป
เออ น่ารักมาก
เปล่าไม่เคย
หมอผีก็คือดี นี่เป็นผีไม่ปล่อยให้ออกจากบ้านนะ
ก็ไม่รู้สินะเรื่องเธอกับฉันจะตอบเธอแบบไหนดีก็มีความรักเก็บเป็นความลับเก็บมาตั้งหหลายปี
จริงกัดคอเลยมา หนีเลย
แล้วเธอจะรู้ว่าคนอย่างฉันนั้นมันไม่เหมือนใคร
น่ารักมากเลย
ค่อยได้รักแต่ถ้ารักแล้วต้องรักหมดหัวใจเบื่อนักทำอะไรทำไมไม่ดูหน้า เนี่ยสิคนอื่นก็แทบจะเป็นบ้าจะเดินไปไหนได้ยินแต่เสียงแต่คำว่าโอปป้าเห็นคนจะตายเอาดูสิครับไม่ไว้ชีวิต
เป็นเหมือนอีกแบบ feel หนึ่งเลยเนาะของ RedSpin เนาะ เออ
อีกแต่ฉันอะเปล่านะ
อืม
ไม่อยากให้เธอเข้าใจผิด จะชอบใครสักคนหรอบอกเลยว่าฉันไม่ยึดติด แต่ที่ต่อคิวกับเขาก็แค่เหงาก็เลยมาใช้สิทธิ์ผิดตรงไหนดูยังไงก็ไม่ผิดไม่ได้ชอบคนตรงหน้าตา
พี่แม็กหล่อมาก เอาดีดี
แต่แอบชอบคนตรงหน้าไง อย่างเธอเนี่ยเรียกว่าชอบจะมองตรงไหนก็ใช่แค่ยืนให้ใจยังหล่อเลย อย่าบอกว่าคนตรงหน้าเธอ เขาแอบชอบเธอตรงหัวใจ ที่เธอมีที่กว้างๆและอยากไปนั่งใกล้ๆตกหลุมรักลงไป
เป็นเป็นหมอผีที่โอปป้ามาก
ยัง ตรงหน้าตา
หูเก๋มาก
ตรงหน้าไง อย่างเธอน่ะเรียกว่าชอบจะมองตรงไหนก็ใช่แค่ยืนให้ใจยัง
เออเปิดประสบการณ์ใหม่ของ
อย่าบอกว่าคน
ผีออกมาเริงระบำ
เธอเขาแอบชอบเธอตรงหัว
<laughs> ถ้าผีน่ารักขนาดนี้ก็ไม่ไหวป่ะ
ใจ อยากมีที่กว้างๆและอยากไปนั่งใกล้ๆ
เออหมอผีคนไหนจะกล้าฆ่าก่อน
รักลงไป ยังไม่เคย
เออเขาสั่นเสกหนึ่ง เขาสั่นจะเสกแล้ว เสกมา เออ ไม่กล้าเสกแกเพราะอะไร น่ารัก เออ อ่า มี อ่ะ เสียอาการแล้วหนึ่ง เอออย่ายิ้มแบบนั้น อย่าเย็บ มัน เด
ไม่ได้ชอบคนตรงหน้า
เก๋มาก
ตาแต่แอบชอบคนตรงหน้าไง
แกสุดขึ้นตั้งนานไง
อย่างเธอเรียกว่าชอบจะมองตรงไหนก็ใช่แค่ยืนให้ใจยังหล่อเลยอย่าบอกว่า
คือถ้า TikTok ก็คือต้องมาแล้ว จริง ก็คือต้องเป็นไวรัลใน TikTok แล้วหนึ่ง
เธอเขาแอบชอบเธอตรงหัวใจ
อืม เป็นไงบ้างทุกคนน่ารักมากกับเพลงชอบคนตรงหน้า หรือว่า The Front Person นะครับของ RedSpin มันเดย์การเลือกแบบ location ในการถ่าย การ choreograph หรือการแบบคิดต่างๆออกมาคือค่อนข้างที่จะมีความเป็นแบบ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของ RedSpin พอเราได้มาฟัง RedSpin ที่แบบร้องเพลงแบบจริงๆจังๆเนาะแบบมาร้องเพลงแบบร้องแบบชัดๆไม่ได้แบบว่าเป็น แนวสดใสเกินหรือว่าแบบน่ารักเกินอะไรเงี้ยก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่แบบทำให้เราดูแล้วมีความรู้สึกว่าแบบนี้ก็ดีฟังแล้วก็มีความแบบสบายน่ารักคือท่อนฮุกเนี่ยก็คือต้องแบบว่า ไปไปตัดแอลผู้ชายหนึ่งแล้วนะ ก็แบบชอบคนตรงหน้าไงอะไรเงี้ยนึกออกปะก็คือต้องตัดแอลผู้ชายหนึ่งใน TikTok เก็ตนะ ก็คือแบบว่าต้องแบบว่าส่งให้ผู้ชายแล้วเนี่ย ทั้งนั้นแหละพวกที่ส่งมาให้ react เนี่ย แอบส่งเพลงให้ผู้ชาย ใครไม่มีก็แอบมีแฟนทิปหนึ่งเปิดว่าเออมโนว่าฉันแบบมีแฟนทิปคนตรงหน้าตาก็แบบว่าคุณตรงหน้าไงอย่าให้รู้แฟนทิปหนึ่ง <laughs> เป็นไงมากดีมาก อยากให้ทุกคนไปติดตามน้องๆนะครับ กับ RedSpin กับซิงเกิลชอบคนตรงหน้านะครับ จากทาง BHBrickHouse เนาะ BHBrickHouse นะครับ ฝากเข้าไปฟังไปเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ แล้วก็ฝากแชร์เพลงนี้ไปเยอะๆเลยให้ขึ้นเทรนเลยถ้ามีรายการ T-Pop Stage คิดว่าน้องๆ น่าจะได้แบบไปโชว์ซิงเกิลนี้ หรือไม่ก็ได้รับแบบ Rookie of the Week อะไรเงี้ยเออ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ RedSpin เนี่ยนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับเต๋านะครับกับรายการดูกับเต๋าก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไง อย่าลืมอะไร กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ฝากติดตามน้องๆ RedSpin ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เต๋าขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย